สวัสดีค่ะ พบกับแม่อ้อยช้างอีกครั้งนะคะ จากช่อง Tiger Tarot ค่ะ เป็นการดูดวงค่ะของราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมปี 2563 ค่ะ สำหรับของคนที่เกิดวันที่ 16 เมษาถึง ไม่ใช่ค่ะ 16 พฤษภาถึง 15 มิถุนายนนะคะราศีพฤษภค่ะ มาดูสิคะว่าคนเกิดราศีพฤษภ สำหรับเดือนกรกฎาเนี่ยค่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะระหว่างเรื่องความรัก การงาน การเงินนะคะ แล้วก็สุขภาพค่ะ เราก็จะดูกันอย่างรวมๆนะคะ ถูกบ้างผิดบ้าง ค่ะบางเรื่อง หรือทุกเรื่องคงจะ ไม่ถูกไปซะหมดไม่ถูกใจไปซะหมดนะคะ ก็มาใช้วิจารณญาณในการ ตัดสินค่ะ ราศีพฤษภนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ค่อนข้างแย่นิดนึงค่ะ ทั้งด้านเรื่องของสุขภาพนะคะ สุขภาพแล้วก็ มีอะไรหลายอย่างค่ะ มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพการงาน นะคะหลักๆหนักๆในสุขภาพค่ะ มีปัญหากับแฟนหรือเปล่าคะนะคะ คนที่มีแฟนแล้วอาจจะเดือดร้อนใจเพราะแฟนเนี่ยค่ะ อาจจะถึงขนาด แยกกันอยู่เลิกรานะคะ มีคดีความไหมคะถูกฟ้องถูกร้องหรือเรากำลังจะไปฟ้องร้องใครอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งหรือเปล่า อย่าเพิ่งไป ดำเนินการทางด้านเรื่องของ คดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าหากว่าเราเป็นผู้ฟ้องค่ะ เพราะว่าไม่เกิดผลดีอะไรอย่างใดหนึ่งกับเราเลยฮะ สุขภาพหนักหนาหน่อยค่ะ แย่นิดนึงนะคะสุขภาพ ผู้หญิงนะคะจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ มดลูกค่ะ ปวดหัวข้างเดียวนะคะแขนชามือชา ผู้ชายก็เหมือนกันค่ะระวังนะคะ หลายเรื่องค่ะจะเจ็บป่วยทางด้านเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ กระดูกเนี่ยค่ะมาอันดับแรกเลย ปวดหัวข้างเดียวก็เป็นไปได้นะคะแขนขาชาเนี่ยแหละค่ะ ราศีพฤษภปีนี้นะคะอาจมีเกณฑ์ช่วงนี้ค่ะมันอาจจะมีเกณฑ์เปลี่ยนงานค่ะ หลายเรื่องที่จะเข้ามาเนี่ยคือหนักๆทั้งนั้นนะคะ สุขภาพนะคะของตัวเองของคนในครอบครัวของคนรอบข้าง ญาติผู้ใหญ่ก็ มีโอกาสเจ็บป่วยหนักค่ะ มีงานศพนะคะ ถ้ามีคนรู้จัก เสียสูญเสียอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าไม่ใช่ญาติสนิท หรือเป็น ญาติเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ ไปงานศพก็ดีค่ะ หรือถ้าจะไปบริจาคให้กับคน เป็นศพพวกศพไร้ญาติอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นการดีค่ะ เป็นการเสริมดวงหรือว่า ลดอิทธิพลทางด้านเรื่องของการ เรื่องของความโชคร้ายเนี่ยลงได้บ้างนะคะ อย่างที่บอกค่ะคดีความก็ไม่ดีค่ะถ้ามี โอกาสแพ้มีสูงนะคะ ถ้าเราถูกคนอื่นเขาฟ้องร้อง ต้องระมัดระวังแล้วก็หาทางแก้ไขอย่างเร่งด่วนและอย่างรัดกุมค่ะ โอกาสที่เราจะแพ้มีสูงนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักอาจจะต้องถึงขนาดต้องแยกกันอยู่หรือเลิกรากันเลยล่ะค่ะ คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว มันอาจจะมีปัญหามานานแล้วก็ได้นะคะสำหรับบางคู่ ถ้ามันเป็นมานานแล้วเนี่ยค่ะโอกาสที่จะมาดีกันกลับมาดีกันใหม่เนี่ยค่อนข้างยากนะคะ แต่ที่มันดีๆมาอยู่แล้วเป็นครอบครัวที่ดีน่ารักรักกันดีมาอยู่เนี่ย มาถึงช่วงนี้ก็มีโอกาส เลิกรามีสูงอย่างที่บอกค่ะ การงานนะคะก็อาจจะมีปัญหาทางด้านเรื่องของ สมมติคนที่มีงานทำอยู่แล้ว ในองค์กรนั้นผู้ใหญ่ในนั้นอาจจะมีปัญหากันค่ะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหัวหน้าเจ้านาย มันเลยกลายเป็นว่ามาทำให้เราต้องมีปัญหาตามไปด้วยนะคะ หรือพวกเขาใครคนใดคนหนึ่งที่เป็นหัวหน้าเจ้านาย เสียชีวิตหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่อนข้างหนัก เราก็หนักไปด้วยอย่างที่ว่านะคะ ถ้าเราได้งานใหม่ เพื่อเพิ่งออกมาหางานใหม่ได้งานใหม่มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีปัญหาภายในไม่ช้าเนี่ยค่ะ เราต้องอดทนเราต้องเรียนรู้นะคะ เพื่อที่จะอยู่ตรงนี้ให้มันได้ แต่ถ้าเผื่อทำมาแล้วมีปัญหาไปแล้ว อยากจะเลิกอยากจะอะไรอย่างใดหนึ่งก็ โอกาสมีสูงมากๆค่ะเผลอๆบางทีออกมาโดย เราไม่อยากจะออกแต่มันต้องออก เพราะผู้บังคับบัญชาโดยตรงของเรา เขาออกเราก็ไม่รู้จะอยู่ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ หนักนิดนึงค่ะราศีนี้นะคะราศีพฤษภค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องงานนะคะสุขภาพนะคะไม่ดีค่ะการเงินก็ไม่ต้องไปพูดถึงหรอกค่ะ ถ้ามันมีอยู่แล้วก็น่าจะไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไม่มีไม่พออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะหนักขึ้นไปกว่าเดิมอีกหลายเท่านะคะ จะมีอะไรดีๆสำหรับพฤษภบ้างหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะก็คือเรื่องของครอบครัวเนี่ยค่ะ ครอบครัวที่เป็นพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอจะเป็นกำลังใจให้ได้บ้างค่ะ ผู้ที่มีลูกก็จะอยู่เพื่อลูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีพ่อแม่ก็ดูแลกันไป หนักๆก็คือเรื่องส่วนตัวเนี่ยค่ะ ค่ะเตือนไว้นะคะสำหรับคนเกิดราศีพฤษภ ใจเย็นๆนิดนึงนะคะ อย่าเพิ่งคิดว่าจะต้องไปอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรโดยตัวเองค่ะ เพราะมองจากจุดนี้แล้วสถานการณ์หนักหนาแน่นอนนะคะ เพื่อนที่คอยช่วยเหลือดูแลกันมาก่อนช่วงนี้เขาก็แย่เหมือนกัน เผลอๆบางทีเปลี่ยนเป็นสองฝักสองฝ่าย ทุกคนแย่ไปหมดนั่นนะคะ เมื่อไหร่จะดีขึ้นเหรอคะ ก็ใจเย็นๆนิดนึงค่ะ อดทนไปก่อนสัก 2-3 เดือนนะคะ <laughs> นานไปนิดเหมือนกันนะคะ แต่มันก็ไม่ใช่ทุกเรื่องหรอกค่ะ หลักๆดูแลเรื่องสุขภาพไว้ก่อนนะคะ ระมัดระวังเรื่องคดีความจะถูกฟ้องร้องอะไรประมาณนี้ค่ะเพราะฉะนั้นภายในสิ้นปีนี้นะคะ 5-6 เดือนนี้ อย่าได้ไปค้ำประกันหรือว่าอย่าได้ไปทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ นิติกรรมอะไรทั้งหลายนะคะ ถ้าคนที่มี เป็นคนที่ทำกิจการส่วนตัวมาอยู่แล้ว ที่มันก็ ดีๆมาอยู่เนี่ยค่ะ ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเรื่องของการงาน เนี่ยค่ะมันจะมีปัญหาซ้ำซ้อนนะคะ จะถูกแย่งลูกค้าถูกคนมาทำมาหากินคล้ายๆกันกับเราอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะไปทำบุญซะนะคะ โอเคค่ะมีอะไรก็ใจเย็นๆไว้ก่อนค่ะทุกอย่างมันมีการแก้ไขอยู่แล้วนะคะ เชื่อว่าคุณความดีที่คุณมีอยู่จะนำพาสิ่งดีๆมา ทำให้เราได้พึ่งพาผ่านพ้น ค่ะขอให้โชคดีนะคะ ค่ะจากช่อง Tiger Tarot ของเรานะคะอย่าลืม Subscribe ด้วยนะคะค่ะแม่อ้อยช้างค่ะสวัสดีค่ะ